สวัสดีค่ะ อัญญ่าทำไปกินไปนะคะ วันนี้จะมานำเสนอน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาค่ะ นี่นะคะเป็นส่วนประกอบค่ะ ก็จะมีถั่วตัดนะคะ พริกค่ะ กระเทียมนะคะ มะขามเปียกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่แดงที่ต้มมาแล้วนะคะ เราจะเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นไข่แดงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำตาลกับเกลือค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือปลาเผานั่นเองค่ะ เครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีเป็นขนมจีนค่ะ แล้วก็จะเป็นผักนะคะ ก็จะมีใบชะพลูนะคะ โหระพาค่ะ แล้วก็ผักกาดหอมนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบสะระแหน่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกตามเลยค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วตัดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราตำละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่เกลือค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้เป็นสูตรของอัญญ่าเองนะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พระเอกของเรานะคะ ปลาเผาค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ อัญญ่าขอบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้แซ่บมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้อัญญ่าด้วยนะคะ วันนี้อัญญ่าทำไปกินไปขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ